Power Buy วันนี้ขอเสนอ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน Galaxy AI ที่จะทำให้คุณดูเป็นคนทันสมัยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาดูฟีเจอร์ใหม่ เอ ไอ ว่ามีอะไรกันบ้าง ฟีเจอร์ Live Translate นะคะ จะช่วยแปลภาษาในระหว่างการสนทนาทางโทรศัพท์ได้แบบ Real Time และยังใช้กับการส่งข้อความได้อีกด้วยค่ะ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะก็คือ
ฟีเจอร์ Interpreter ล่ามแปลบทสนทนาแบบต่อหน้า พูดปุ๊บ แปลปั๊บ ได้ถึง สิบสาม ภาษา
และไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันหรืออินเทอร์เน็ตเลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศมาก ๆ เลยค่ะ อีกฟีเจอร์หนึ่งค่ะก็คือ Circle to Search อยากรู้อะไรนะคะ ก็แค่วงเท่านั้นเองค่ะ เรานะคะจิ้มไปตรงที่หน้าจอ ปุ่มตรงกลางด้านล่าง วงกลมสิ่งที่อยากรู้ก็สามารถรู้ได้ใน Google ได้แบบง่ายๆ สะดวกมาก ๆ เลยค่ะ และฟีเจอร์ Transcript Assistant นะคะ เอ ไอ ตัวนี้จะช่วยสรุปเนื้อหาการบันทึกเสียงของคุณได้ และ เอ ไอ จะช่วยจดบันทึกไว้แล้วแปลงให้เป็นข้อความ หรือจะให้ เอ ไอ สรุปเนื้อหาก็ทำได้เช่นกันค่ะ และฟีเจอร์นี้นะคะสาวๆจะต้องถูกใจมากๆค่ะ Photo Assist นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะใช้ เอ ไอ มาช่วยในการแต่งภาพทำให้โดนใจมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ สามารถ generate นะคะ เติมพื้นหลังหรือลบภาพที่ขาดหายไปได้ หรือจะเลือกย้ายวัตถุในภาพตามต้องการได้ตามสะดวกเลยค่ะ Chat Assist ผู้ช่วยแชท เอ ไอ ตัวนี้นะคะจะมาช่วยในเรื่องของการตรวจสอบการสะกดไวยากรณ์ หรือจะเลือกสไตล์การตอบก็ได้ค่ะ ว่าจะเป็นภาษาโซเชียล ทางการ หรือว่าจะเป็นภาษาสุภาพก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่สุดของ เอ ไอ สมาร์ทโฟนของมันต้องมี Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series นะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขา หรือสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ